ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป Tana on tour ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เช็คนะครับการเช็ค บอร์ด จ่ายไฟอินเวอร์เตอร์ของ 4K นะครับ55 นิ้วหรือ 60 นิ้วเราจำไม่ได้นะครับ เป็นบอร์ด supply 55 หรือ 60 นิ้วของลูกค้าส่งมา ตัวนี้นี่ไม่เรียกว่าบอร์ด SMPS ธรรมดาเลยครับ เรียกว่า super converter เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใหญ่ครับ ชุด converter มันเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์ได้เลยนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ สังเกตชุด converter จะมีหม้อแปลง output 2จุดเลย2ชุดนะครับ PFC เป็นคู่เลยนะครับ ทั้ง PFC ทั้ง converter ก็เลยผมจะเลยขอเรียกว่าเป็น super converter นะครับ supply super converter นะครับสำหรับบอร์ดนี้เอาเรียกให้มันสมศักดิ์ศรีบอร์ดหน่อยนะครับ ก็เราจะมาลองไล่ดูคร่าวๆนะครับ ว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น ในส่วนของ ชุด ไฟเข้า 220 นะครับ AC 210 ผ่านฟิวส์ผ่าน C printer ไดโอด bridge จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ 1 คู่เพิ่มกระแสเป็น 20 แอมป์ขึ้นนะครับสำหรับไดโอดตัวละ 10 แอมป์ก็ 2 ตัวก็เป็น 20 แอมป์นะครับในส่วนของไดโอดในส่วนของชุด PFC เห็นไหมครับ ในส่วนของ PFC ก็จะมี <coughs> มีอะไรครับ มี ขดลวด PFC 2 คู่เช่นเดียวกันมี ตัว PFC Power นะครับ ขับกระแสได้ตัวละ 12 แอมป์ก็ 2 ตัวก็ 20 แอมป์เช่นเดียวกัน ไดโอดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ converter ชุด converter ก็เป็น double converter หรือว่า super converter เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น converter แบบซูเปอร์เลยนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่จ่ายกระแสได้มากกว่า จ่ายกระแสได้มากนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 20 แอมป์นะครับ <coughs> ตัวนี้จ่ายอินเวอร์เตอร์ก็จะมีสองชุดเช่นเดียวกัน อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ในส่วนตัวนี้หม้อแปลงขดลวดหม้อแปลง drive inverter แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ ประมาณ 4 ชุดนะครับ ประมาณมีชุด backlight อยู่ 4 ชุด ก็กินไฟมาจากชุด converter ตัวนี้นั่นเองนะครับ ไฟก็จะมี standby นะครับ มีไฟ standby นะครับ ชุด PS on นะ PS on แล้วก็ standby 8 โวลต์ on 13 โวลต์นะครับ ในส่วนของ ชุดแรงดันไฟ standby จ่ายโดย converter นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชุดจ่าย 13 โวลต์นะครับ main หลัก 13 โวลต์ตัวนี้จ่าย 13 นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูปริ้นด้านล่างกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับปริ้นด้านล่างว่าจะเป็นลักษณะไหนครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูวงจรกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการซ่อมจะสังเกตหนึ่ง เวลารับบอร์ดมาต้องดูด้วยว่ามีรอยไหม้อะไรหรือเปล่านะครับจะสังเกตมีรอยไหม้ดำ ครับมีรอยไหม้อยู่ที่ปริ้นนะครับ เพราะนั้นผมก็ต้องทำความสะอาด ขูดลอกลายวงจรออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขูดลอกลายวงจรที่มีรอยไหม้ถูกน้ำถูกความชื้นนะครับ เผื่อปริ้นมันขาดอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมองเห็นส่วนที่ผิดปกติ ส่วนนี้ผิดปกติได้นะครับ จะสังเกตเห็นรอยไหม้รอย spark อะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ง่ายในการซ่อม อันนี้จะเป็นส่วนของปลั๊ก AC 220 นะครับ เข้าด้านนี้ AC 220 เข้ามานะครับ ก็จะผ่านเข้าสู่ไดโอด bridge คู่นี้นั่นเอง ไดโอด bridge ก็ หลังจากนั้น rectify เป็นไฟตรงก็จะออกมาทางเป็นไฟบวกตัวนี้ ไฟบวกตำแหน่งนี้ที่ออกมา 300 โวลต์ก็จะผ่านเข้าที่มีเสียงรบกวนก็ไฟบวก 300 นะครับ ไฟบวก 300 ผ่านไดโอด bridge คู่นี้เข้ามาก็จะไหลผ่าน เข้าไปสู่ชุดขดลวดนะครับ L ของ PFC L PFC มีอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือขดลวดชุดที่ 1 และขดลวดชุดที่ 2 ในตำแหน่งนี้ชุด 1 ชุด 2 เพราะนั้นจากขดลวดก็จะมาไหลเข้าสู่MOSFET ตัว power switch ของ PFC นะครับคู่นี้ เพราะนั้นส่วนของ ชุดนี้เป็น PFC นะครับตำแหน่งไฟ output แรงดันไฟ PFC ก็อยู่ตำแหน่ง C คู่นี้นั่นเองนะครับ C คู่นี้นะครับ ส่วน IC ตัวนี้ก็จะเป็นdrive ของ PFC drive switch ของ PFC นั่นเองในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 16 ขา 16 ขาขับ output ออก 2 จุดนะครับ ในส่วนของ PFC drive นะครับ ส่วนของ PFC ตำแหน่ง PFC out นะครับ ด้านนี้ก็จะ ไหลเข้าอะไรครับ ไปสู่ converter เพราะนั้น converter ก็จะประกอบด้วย IC ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุด power ชุด power ของ converter แล้วก็ power ชุดเดียวขับ power converter ออก 2 ชุดนั่นเอง แรงดันไฟส่วนหนึ่งก็จะออกไปจ่ายตรงเป็นแรงดันไฟ standby และ 13 โวลต์ด้านนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะมาเลี้ยงให้กับ สู่ของอินเวอร์เตอร์ด้านนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นวงจร คร่าวๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คอุปกรณ์แล้วก็วัดไฟดูว่า บอร์ดนี้ผิดปกติตรงไหนบ้าง ต้องซ่อมแบบไหนนะครับ ในส่วนของบอร์ด 55 นิ้ว 60 นิ้วครับของ 4K นะครับตัวนี้นะครับ 65 นิ้ว 4K นะครับตัวนี้นะ Super Converter นะครับบอร์ด Super Converter ก็ซ่อมเหมือนกันหลักการเหมือนกันกับซ่อม 42 นิ้วแหละครับหลักการจะคล้ายกันกับ ทั่วไปของ LG samsung อะไรอย่างเงี้ยก็จะหลักการคล้ายกันนะครับ รอยไหม้นะครับรอยไหม้รอยคราบออกไซด์เยอะนะครับ ต้องทำการขูดไม่มั่นใจว่ามีการช็อตแล้ว เกิดคราบออกไซด์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการขูดต่อเชื่อมลายวงจรก่อน ส่วนไหนที่ผิดปกตินะครับ เราก็จะทำการ ขูดก่อนให้เรียบร้อยทำการเชื่อม ต่อลายวงจรที่มันขาดไปนะครับ มีผลมากเลยนะครับทำให้เครื่องไม่ทำงานได้นะครับ ในส่วนของลายวงจรที่มันเป็นคราบออกไซด์มันไหม้มันขาดนะครับ ใหม่ๆนะครับ บอร์ดใหม่ๆไม่น่าจะเกิดลักษณะนี้ได้นะครับ อันนี้เหมือนกับรอยไหม้เลยนะครับมันไหม้นะวงจรมันไหม้นะครับ มันถึงจะ แล้วขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ อาจจะมีอาการช็อตก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็จะมาทำการเช็คช็อตก่อนว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนช็อตหรือเปล่า ในส่วนลายสำคัญที่ไหม้ตัวนี้จะเป็นไฟ high volt ที่จะไปเลี้ยง PFC ขาดนะครับตัวนี้นะ ลายนี้นะครับเป็นลายสำคัญเลยเพราะว่า จะเป็นลายที่จะส่งไฟมาเลี้ยง PFC ตัวนี้นะครับ เพราะนั้น converter นะครับส่วนของ converter ตัวนี้ไม่มีไฟมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่า ลายวงจรขาดนั่นเองในส่วนของตัวนี้นะครับขาดเป็นไฟ high volt เลี้ยง converter หายไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาเสียบปลั๊กปั๊บนะเครื่องนี้อาการที่จำเป็นก็คือ 1 ไฟไม่ออก standby 8 โวลต์ไม่ออกนะครับตัวนี้นะ อาการที่จะเป็นเปิด power on ก็จะไม่ติดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่มีไฟมาเลี้ยง PFC อันนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับว่า ไฟไม่ถึงไฟไม่ถึง IC PFC แต่ว่านี้เราจะมาทำการเช็ค converter เช็ค PFC ก่อนว่ามีตัวไหนช็อตไหมนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องมาทำการเช็คก่อนว่ามีถ้าอุปกรณ์ช็อตเราต้องทำการเปลี่ยนก่อนนะครับ เพราะนั้นไดโอด MOSFET ก็ไม่ช็อตนะครับ ส่วนของ PFC L โอเคนะครับ L ปกตินะครับ ส่วนของการช็อตวงจร converter ไม่มีนะครับ วัดคอมที่ C ก็ไม่มีค่าความต้านทานอยู่นะครับ เพราะนั้น ตัว power converter converter กับ PFC ไม่ช็อตอุปกรณ์ไม่ช็อตนะครับ เพราะนั้น น่าจะเกิดจากถ้าไม่ทำงาน IC ไม่ช็อตก็อาจจะไฟเลี้ยงไม่ถึง เพราะนั้น ผมจะมาทำการเดินไฟเข้าไปก่อนนะครับ สำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราเดินไฟไปเรียบร้อยแล้วเราค่อยจะมาเปิดเครื่อง test ถ้าผ่านก็จบแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวนี้ หลังจากที่เราเชื่อมต่อลายวงจรนะครับ ลายวงจรสายไฟที่ขาด ทีนี้เราจะมาเช็คดูนะครับว่าการทำงานจะเป็นแบบไหนนะครับ เราจะมาดูการทำงานหนึ่งในส่วนของ PFC นะครับ PFC ทำงานหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ converter นะครับว่าทำงานหรือเปล่านะครับ เราจะมาดูนะครับ รุ่นนี้จะเป็น ไม่มั่นใจนะว่าเป็นเมนบอร์ดของ samsung หรือเปล่านะครับ ไม่ได้เขียนไว้นะครับ ปกติถ้าเป็นของ samsung จะเขียนไว้ LG ก็จะมีเบอร์อยู่นะครับ ถ้าเรารู้ยี่ห้อเราก็จะรู้step การทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ถ้ากรณี samsung ก็เสียบปลั๊กมันก็จะ on หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น LG ก็จะไม่ on ก็คือจะมี รอคำสั่ง power on จากเมนบอร์ดมาป้อนนะครับ ในส่วนของ LG อย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูยากหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นของยี่ห้อ samsung นะครับ บอร์ดนี้ samsung ถ้า samsung ก็หมายความว่าเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ย เสียบปลั๊กเข้าไป 1 power on จะขึ้น power on ขึ้นนะครับ 2 Power on ขึ้นแล้ว PFC ทำงานนะครับ power on ขึ้น PFC ทำงาน ไฟเปลี่ยนจาก standby เป็น on นะครับ เพราะนั้นนะถ้าเป็นของ samsung เนี่ยมันก็จะ converter ก็จะ on เมื่อมีคำสั่ง power on มานะครับ เพราะนั้น PFC ก็จะ on เมื่อมีคำสั่ง power on มานั่นเอง แล้วก็ชุด backlight ก็จะทำงานเลยนะครับ ในส่วนของ samsung เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นของ samsung ก็คือเสียบปลั๊กแล้วทำงานเลยนะครับ จะเอาคำสั่ง PS on หรือ power on ไปลง ground นะครับ เพื่อที่จะ off การทำงานที่เมนบอร์ดนะครับ ในส่วนของ <coughs> samsung ในส่วนของบอร์ด samsung ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ เปิดไฟปั๊บเปิดเข้าไปแล้วเราก็มาเช็คดูว่า converter standby ตัวนี้ทำงานไหมนะครับ หรือว่าเอาเรามาเช็คตรงนี้เลยนะครับ เช็คไฟ 300 ถ้าขึ้นเป็น 390 ก็แสดงว่า power on มานะครับ PFC ทำงานนะครับ ลักษณะนี้เราก็จะมาเช็คดูได้นะครับ ผมก็จะวัดดูตัวนี้ได้ไฟ วัดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูตำแหน่งไฟใหม่ว่ามันได้ไหมนะครับ ตรงนี้เป็นไฟบวก บวก C C ด้านนี้นะครับ มีสวิงหน่อยนะครับ มีสวิงหน่อย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยววัดใหม่ก่อนนะเข็มมิเตอร์ใครไปชนเข็มเป็น AC โวลต์ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับทำให้เราวัดไฟไม่ได้เมื่อกี้มันเป็น AC เล้ง AC ครับ ตรงหน้าปัดมิเตอร์อย่างนี้ผมก็ปรับเป็น DC แล้วครับ ตอนนี้น่าจะขึ้นนะครับ ตรงตำแหน่งนี้ก็น่าจะได้ไฟ ก็ทำการวัดไฟได้เท่าไหร่ครับ 397 ก็หมายความว่า power on ต้องมานะครับคำสั่ง power on มีนะครับpower on มาแล้วก็ PFC ก็ทำงานแล้วนะครับ มันถึงได้บูตไฟขึ้นมาเป็น 397 นะครับ ตอนนี้จากชุด standby ก็จะเพิ่มเป็น standby ก็จะขึ้นเป็น power on ก็ขึ้นเป็น on ในส่วนของเพราะฉะนั้นไฟต้องออก 13 โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้จะต้องออก 13 โวลต์ 1 ไฟต้องมี 1 13 โวลต์นะครับ 2 power on จะต้องมานะครับ แล้วก็ dim ก็จะต้องมี bright on ก็จะต้องมา แล้วก็ชุด backlight on ก็จะต้องแต่ถ้ากรณีไฟตก ก็อาจจะทำให้ชุดอินเวอร์เตอร์ตกตามนะครับ แล้วก็ทำให้ส่วนอื่นทำงานตกไปด้วย แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของ High Volt Converter ก่อนว่ามีไหมเรายังไม่ได้วัด output นะครับ ตอนนี้เราวัดในวัดตำแหน่งของ PFC ทำงานได้เฉย จากนั้นเราก็มาวัดไฟ High Volt ที่เราต่อสายเข้าไปเมื่อกี้ขาหนึ่งนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ เห็นนะครับ190 190 โวลต์แสดงว่า converter ตัวนี้มีไฟมาแล้วนะครับ ก็คือมันทำงานแล้วล่ะแต่ว่าจะทำงานได้เต็มร้อยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับ อีกส่วนหนึ่งทีนี้เราจะมาวัดดู ป้อนกลับPFC ป้อนกลับนะครับ ที่จะเป็นไฟไปเลี้ยงต่างๆได้10ก็ตกนะครับป้อนกลับตกนะครับตัวนี้นะ ป้อนกลับตกนะครับป้อนกลับตก ปกติมันตัวนี้จะต้องได้ประมาณ10ถึง14ใช่ไหมครับ ก็ ตัวนี้ตกอยู่เห็นไหมครับได้10โวลต์ป้อนกลับตก PFC นะครับ PFC ทำงานปกติแล้วนะครับในส่วนของ PFC ในส่วนของตัวนี้นะครับ อันนี้ไฟสูงโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ PFC out PFC out นะครับก็คือไฟจ่าย3โวลต์ ปกติถ้ามันมี power on แล้วมันจะต้องวัดได้12 13ใช่ไหมครับแต่เราวัดได้ครับ6ต่ำกว่า standby อีกนะครับต่ำกว่าค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับ ได้ 6.7 6.7 เรามาดูคำสั่ง power on ปกติไหม 2.3 ถือว่ามาถือว่าผ่านนะครับ Drive on ตอนนี้ยังไม่มานะครับเพราะว่ามีแต่คำสั่ง power on มา 2.3 โวลต์นะครับ Drive on ยังไม่มานะครับ dim ก็ยังไม่มา เพราะว่าเราไม่ได้ต่อที่เมนบอร์ดเข้าไปนะครับ คำสั่ง power on มาแล้วตอนนี้ ไฟตกอยู่นะครับ 6.7 โวลต์ก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่นี่แหละ converter แล้วครับตอนนี้ อาจจะขับออกไม่พอ อาจจะเกิดอาการ converter ทำงานไม่เต็มร้อยพวกนี้ทำงานไม่เต็มที่นะครับ ก็ต้อง ทำการเช็คเปลี่ยน IC converter ตัวนี้ลองดูนะครับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับบอร์ดนี้ จะต้องทำการเปลี่ยน converter ดูก่อนว่า เมื่อมี power on แล้วมันขับออกมาได้เต็มที่หรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็ควงจร ตัวจ่ายของชุด converter ว่ามีตัวไหนช็อตแอบไปช็อตหรือเปล่าอย่างนี้นะครับในส่วนของ ตัว converter ตัวนี้นะครับ ชุดจ่าย converter นะครับ ถ้าชุดจ่ายมีการช็อตอยู่ก็อาจจะทำให้ converter ตัวนี้โหลดไฟได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมาทำการเช็คไฟก่อนนะครับ เช็คไฟอีกรอบหนึ่งก่อน ผมจะเช็คไฟ output ตอนนี้ได้ไฟ6โวลต์นะครับไฟตกอยู่ converter ทำงานแต่ว่าทำงานแบบไฟตกนะครับ ผมก็ทำการเช็ค converter ว่ามันได้ 6.8 ปกติมันต้องได้ประมาณ8ถึง13นะครับตัวนี้ตก แต่ converter ก็ทำงานอยู่แต่ไฟตกแต่ว่า ตำแหน่งนี้นะครับเรามาวัดตำแหน่ง converter ตัวนี้ปกติจะต้องออกนะครับจะต้องมีไฟออก แต่ผมมาวัดไฟไม่มีนะครับจะสังเกตว่าไฟไม่มีนะครับ0โวลต์เลยนะครับเป็นไฟ0โวลต์ หนึ่งต้องทำการต้องดูว่าทำไมถึงไฟไม่ออกเพราะอาจจะมีตัวช็อตไดโอดช็อตหรือว่า โหลดช็อตเพราะนั้นผมจะมาทำการเช็คไดโอดแล้วก็เช็ค MOSFET ดูว่า ทำไม converter ทำไมอินเวอร์เตอร์มันถึงไฟออกเป็นศูนย์นะครับ ผมก็จะปิดไฟก่อนนะครับ ผมก็จะชาร์จไฟออกก่อน ชาร์จไฟที่ C ออกก่อนนะครับ ชาร์จไฟออกแล้ว ก็จะมาวัดดูไดโอด ไดโอดว่ามันช็อตไหมนะครับ ไดโอด rectify ไฟไปเลี้ยงอินเวอร์เตอร์ สลับ ได้อยู่นะครับ ไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้นะ ไม่ช็อตนะเห็นไหมครับ ไม่ช็อต ตัวนี้สลับก็โอเคพอได้อยู่นะครับ วัดดูอาการช็อตได้อยู่ไม่มีปัญหา เข็มมันก็ขึ้นอยู่ ไม่ช็อตนะครับ แต่ผมจะมาวัดดูตัว power MOSFET MOSFET คู่นี้นะครับมาวัด เห็นไหมครับ สังเกตเข็ม สลับจะต้องไม่ขึ้นนะครับ สลับ ขึ้นเหมือนเดิมแสดงว่า มีการช็อตที่อินเวอร์เตอร์แหละครับ ตัว power ช็อตนะครับเห็นไหมครับ ก็แสดงว่า power ชุดอินเวอร์เตอร์ช็อตนะครับทำให้ converter ตัวนี้จ่ายแทนที่จะจ่าย standby หรือว่าจ่าย 13 ก็กลับกลายมาเป็นจ่าย 6 จ่าย 6 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ช็อตทำให้ backlight on อะไรก็ไม่ออกไฟ อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็น0โวลต์นะครับ ตรงตำแหน่ง C ตรงนี้ก็จะเป็น0โวลต์หมดเลย เพราะว่าตัว power มันช็อตนั่นเองนะครับ แสดงว่าชุดอินเวอร์เตอร์ช็อตทำให้ converter จ่ายไฟตก ในส่วนของบอร์ดนี้ทีนี้ผมก็จะถอดออกมาดูว่าตัวไหนมันช็อตนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ทำการ ชาร์จจ่ายออกไปนะครับ ที่เราจะมาวัดไฟ 13 โวลต์ว่าได้เท่าไหร่นะครับ 13 โวลต์วัด 13 โวลต์ ว่าออกไหมนะครับจะมาทำการวัด 13 โวลต์ 12.8 นะครับ แสดงว่าไฟ output ออกปกติแล้วนะครับ output ออกปกติแล้วโอเคนะครับ ทีนี้ไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟบวก 54 นะครับ โอเค ปกติแล้วนะครับ มาเรียบร้อย ก็สรุปก็คือเราเจอตัวเสียแล้วนั่นเองนะครับนะโอเค มาเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการซ่อมเปลี่ยนครับ ไฟออกเรียบร้อย 12 โวลต์นะครับ โอเค แล้วก็จะมาทำการซ่อมเปลี่ยน นะครับ หลังจากที่เราทำการซ่อมเสร็จแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วเราก็มาวัดดูไฟ อินเวอร์เตอร์ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ อินเวอร์เตอร์โอเคไหมนะครับ ก็มาวัดดูได้เท่าไหร่ครับ 125โอเคผ่านด้านอีกชุดหนึ่งก็ 120 ค่อยๆตกลงมาเหมือนกันครับ 124 23 22โอเคครับ ก็แสดงว่าบอร์ดตัวนี้ปกติแล้วนะครับ ไฟ 13 โวลต์นะครับ เช็ค 13 โวลต์ออกหรือเปล่า มาทำการเช็ค 13 โวลต์ดู โอเค 12.8 นะครับ ผ่านปกตินะครับ PFC นะครับ PFC ก็ปกตินะครับ PFC โอเค 395 ก็แสดงว่าซ่อมผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับบอร์ด super converter นะครับ ตัวนี้นะครับ